โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Lord of Nazarick นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงชาวเทียร่างคืนชีพชาวเทีย ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวของเขาเนี่ยเก่งหรือเปล่า เท่าที่ผมแปลดูจะเป็นตัวที่เล่นคู่กับตัวเวทนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันเป็นตัว support ที่ไม่สามารถ heal ได้นะ มันจะเป็นการ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็มีการกางโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ เป็นตัวละครสีฟ้าสายนักบวชนะครับ ตำแหน่งก็คือเป็นตำแหน่ง buff ให้กับทีมนะครับ มาดูกันที่ skill 1นะครับ skill นี้จะสามารถกดได้ทั้งตัวเองแล้วก็ได้ทั้งศัตรูนะครับ ถ้าเป็นการกดให้ศัตรูเนี่ย มันจะสร้างความเสียหายเวท 120% ของพลังโจมตีของชาวเทียเนี่ยให้กับศัตรู1ตัวนะครับ แต่ว่าถ้ากดให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะเป็นการสร้างโล่นะครับ 135% ของพลังโจมตีของชาวเทียแก่พันธมิตร1ตัวนะครับ มีผล2รอบ แล้วก็จะเพิ่มแถบการกระทำของเป้าหมายเนี่ย 10% นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ออฟลองเนี่ยน่าจะต้องเน้นเป็น ATK นะครับ เพราะว่ามันจะเล่นคู่กับตัว skill ได้ดีนะครับ ต่อมาจะเป็น skill passive นะครับ passive ตัวนี้มันจะมีอยู่ด้วยกัน2สถานะ ก็คือสถานะวิญญาณชั่วร้าย แล้วก็สถานะวิญญาณภักดีนะครับ เดี๋ยวรอตัวละครมาเนี่ย เดี๋ยวเราน่าจะได้ดูว่าไอสถานะแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรนะ แต่ว่าหน้าเว็บเขายังไม่มีแปลให้นะ เอ้ยไม่ใช่หน้าเว็บตัวของข้อมูลตรงเนี้ยมันยังไม่มีแปลให้นะครับ แล้วก็ในตอนแรกเนี่ย เวลาเริ่ม turn มาเนี่ย ตอนที่เข้าสนามเนี่ย มันจะเป็นสถานะวิญญาณชั่วร้ายนะครับ ให้กับตัวเอง แล้วก็จากนั้นเนี่ย ถ้าชาวเทียลงมือแล้วเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนสถานะของตัวเองนะครับ จากวิญญาณชั่วร้ายกลายเป็นวิญญาณภักดีนะครับ แล้วก็ถ้าเขาโดน CC ไปก่อนหน้านี้ อย่างเช่นตอนที่เขาเป็นสถานะวิญญาณชั่วร้าย เขาโดน CC ไปเนี่ย พอถึง turn เนี่ย มันก็จะไม่เปลี่ยนเป็นสถานะวิญญาณภักดีนะครับ มันจะไม่สามารถสลับได้เมื่อเราถูกควบคุมนะครับ แล้วก็เมื่อใช้ทักษะนะครับ ทักษะไหนก็ได้ให้กับพันธมิตรนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ในสถานะวิญญาณชั่วร้ายเนี่ย เป้าหมายเนี่ยจะได้รับพลังแห่งวิญญาณชั่วร้าย1ชั้นนะครับ ซึ่งอยู่เป็นเวลา2รอบเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้ skill ไหนก็ได้เนี่ยให้กับพันธมิตรนะครับ ถ้าหากว่าชาวเทียนเนี่ยอยู่ในสถานะวิญญาณภักดีเนี่ย เป้าหมายก็จะได้รับเอฟเฟกต์พลังแห่งวิญญาณภักดีครับ เช่นเคยครับผม ไอตัวพลังแห่งวิญญาณภักดีหรือว่าพลังแห่งวิญญาณชั่วร้ายเนี่ย เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าถ้าหากนะครับ เป้าหมายเนี่ยที่มีในส่วนของสถานะพลังวิญญาณภักดีหรือว่าพลังวิญญาณชั่วร้ายเนี่ยอยู่แล้วนะครับ อยู่กับตัวแล้วได้รับ buff มาแล้ว ถ้าหากพวกเขาเนี่ยโจมตีนะครับ พวกเขาเนี่ยจะได้รับความเสียหายเวทมนต์เพิ่มเติม 25% ของพลังโจมตีของชาวเทียนะครับ ก็จะเน้นกับตัวเวทนะ ถ้าจะโยนให้ ถ้าจะโยนสถานะอันนี้ให้กับตัวละครตัวหนึ่งเนี่ย เราควรเล่นคู่กับตัวละครที่เป็นตัวละครสายเวทนะครับ ข้อเสียของมันเนี่ยมันก็คือมันจะไม่สามารถเล่นคู่กับตัวกายภาพได้นะครับ ถ้าเล่นกับกายภาพผมแนะนำว่าเล่นเป็นโคคิทัสดีกว่าเนาะ ทีมสวนกลับจะดีกว่านะครับ แต่ว่าชาวเทียตรงเนี้ยมันเล่นคู่กับตัวเวทได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือมันจะได้ เวทมนต์นะครับ ความเสียหายเวทมนต์เพิ่มเติม 25% ของพลังโจมตีชาวเทีย แล้วก็ เมื่อคุณนะครับได้รับพลังวิญญาณชั่วร้ายหรือว่าพลังวิญญาณภักดีเนี่ย จะได้รับสถานะล้อมรอบวิญญาณด้วยนะครับ ล้อมรอบวิญญาณก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ต้องไปรอดูตอนที่ตัวมานะครับ เพราะว่าเขาแปลมาให้แค่นี้เนาะ โอเค ก็เหมาะกับการเล่นกับตัวเวท แล้วก็ถ้าจะเน้นออฟรองของเซตอุปกรณ์เนี่ยควรจะเน้นเป็นเซต ATK นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะใส่เซตไหนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill ที่3กันก่อนแล้วกัน skill 3นะครับ skill นี้จะเป็นการ สกัดวิญญาณของเป้าหมายนะครับ สกัดวิญญาณให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ อันนี้จะเป็น skill ที่กดให้กับเพื่อนร่วมทีม มันจะสกัด 20% ของ HP ของเป้าหมายนะครับ แล้วก็คงเหลือ HP ไว้อย่างน้อย 1 แต้มนะครับ จะมอบในส่วนของเป็นการ buff นะครับ buff อันนี้ชื่อว่า
Soul extraction.
Soul Extraction อะไรเนี่ย เพลัที่อะไรสักอย่างหนึ่งเอาเป็นว่ามันได้ buff มา buff หนึ่งแล้วกันเนาะ ไอ้ buff อันเนี้ยนะครับ มันจะมีผล1รอบนะ และก็จะได้รับ โล่นะครับ 144% ของพลังชีวิตของชาวเทีย บวกกับอีก 120% ของ HP ของ พลังชีวิตที่สกัดออกมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ ก็คือ มันได้โล่แหละเอาเป็นว่ามันเป็นได้โล่เนาะ แต่เรื่องรายละเอียดเนี่ยยิบย่อยครับ ไม่ต้องไปสนใจหรอก <laughs> ได้โล่มา โล่ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรนะ ซึ่งจะมีผล2รอบเนาะ แล้วก็การโจมตีของตัวละครนะครับ ที่มี buff ของ skill นี้ติดอยู่เนี่ย จะเพิกเฉยต่อการป้องกันของเป้าหมาย 15% นะ เอาง่ายๆคือสรุปเลยก็คือ skill นี้มันจะสกัด ก็คือมันจะลด HP ของตัวละครที่เราเลือกเนี่ย 20% นะครับ แต่ว่าถ้าเลือดมันหมดตัวเนี่ย มันก็จะเหลือแค่1นะครับ แล้วมันก็จะได้รับ buff มา buff อันเนี้ยมันจะเป็นการที่เราเนี่ยเพิกเฉยต่อการป้องกันของเป้าหมาย 15% รวมถึงเราจะได้โล่มาด้วย ก็สรุปเลยก็คือประมาณนี้เนาะ ต้องขออภัยด้วยอาจจะอธิบายงงไปเพราะว่า ผมเพิ่งแปลนะ เพราะว่าเห็นมีคนคอมเมนต์ว่ามันจะมานะครับ มันก็จะมาในวันพรุ่งนี้แล้ว ผมก็เลยโอเค เราก็จะมาทำตัวนี้ก่อน เพราะว่าตอนแรกผมกะจะยังไม่ได้ทำตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ skill ที่4นะครับ จะเป็น skill ulti นะครับ หรือว่า skill EX นั่นเอง skill เนี้ยชาวเทียนะครับ มีความสามารถอันทรงพลังในการทำให้เวลาหยุดนิ่งนะ พันธมิตรทุกคนเนี่ยจะได้รับโล่ 100% ของพลังโจมตีของชาวเทีย ซึ่งคงอยู่เป็นเวลา 2 turn นะครับ ก่อนที่ชาวเทียเนี่ยจะใช้ทักษะนะครับ จะได้รับสถานะ Soul Steal นะครับ ซึ่งคงอยู่เป็นเวลา 2 turn แล้วก็ไม่สามารถลบล้างได้นะครับ เป้าหมายหลักจะได้รับจะเป็น buff นะครับ Increase Damage นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ buff อีกอันหนึ่งก็คือ Increase Critical Damage นะครับ ซึ่งคงอยู่เป็นเวลา 2 turn นะครับสำหรับในส่วนของตัว skill ulti เนาะก็จะเป็นตัวสาย buff นะครับสำหรับตัวของชาวเทีย เหมาะกับการที่เราเล่นคู่กับตัวเวทนะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นตัวที่มีทั้งข้อดีและทั้งข้อเสียนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไปเล่นคู่กับตัวกายภาพเนี่ย มันก็จะไม่ส่งผลอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามันจะเสียดาย passive ไง passive มันจะเอาไว้เล่นคู่กับตัวละครสายเวทเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู tier ของชาวเทียตัวนี้สักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ PVE ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้ดีนะ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะ เพราะว่ามันเล่นคู่กับตัวละครเวทเท่านั้นนะครับ มันก็เลยอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็อยู่ประมาณ tier 1เนาะจะประมาณนี้นะครับ อยู่กับพวกตัวชาวเทียไอดอลชาวเทียไอดอลมันก็ดีนะ แต่ว่าทำไมเขาถึงเอาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีหนูนะครับ ตัว SR เนี่ยก็มีตัวที่เก่งในหลายตัวนะครับ ไอ้หนูตัวนี้ก็เป็นตัว SR ที่เล่นได้ดีนะครับ ในส่วนของด่าน PVE เนาะ แล้วก็ PVP นะครับ มันจะมีหนูอีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่ามันเป็นตัวอัปเกรดแล้วจะเป็นตัวแบบคล้ายๆหุ่นยนต์น่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เก่ง PVP มากๆนะครับ แล้วก็มีน้องสมองเนาะ แล้วก็เป็นน้องเคียวนะครับ ตัวพวกนี้ ถามว่าตัวเนี้ยมันเก่งไหม PVP ก็แน่นอนครับ มันก็เก่งเหมือนกัน แต่ว่า มันจะติดปัญหาอย่างเดียวก็คือมันจะเล่นคู่กับตัวเวทเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องจัดทีมเฉพาะหน่อย คล้ายๆกับพวกทีมเคาน์เตอร์อย่างเงี้ย ก็ต้องเล่นกับตัวเคาน์เตอร์ถึงจะเก่งเนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเล่นคู่กับทีมเวทเนี่ยก็จะเก่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอสักเล็กน้อยนะครับสำหรับการที่เขาใช้งานเนาะ ก็จะเป็น เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวหาทีมที่เขาใช้งานก่อน น่าจะเป็นทีมนี้แหละ อันนี้จะเป็น PVP นะครับ ตัวละครนะครับ ก็จะมีส่วนของน้องกิ้งก่าอีกแล้ว เนี่ยผมว่าผมจะแปลตัวกิ้งก่าตัวนี้นะ มันเป็นตัวที่ผมได้มาในตอนแรกๆเลยว่าผมไม่ได้ใช้งานนะ ข้อดีของมันก็คือมันมี stun แหละ แต่ว่ามัน stun ไม่ค่อยติด แล้วก็จะเป็นน้องชาวเทียนะครับ แล้วจะเป็นตัว heal นะ ต้องมีตัว heal ติดทีมมาด้วย เพราะว่าตัวของชาวเทียตัวเนี้ยมัน heal ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวน้องพูดไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวลด speed ด้วย แล้วก็เป็นตัว damage ได้ด้วยนะ แล้วก็ทีมของเขาจะมีโมมอนมืดนะครับ โอ้โห นาเบะมืด โอ้โห โคคิทัสฟ้านะครับ แล้วก็จะเป็นน้องแท้งเขียว ทีมนี้คือแบบจะเอาอะไรไปสู้ ทีมนี้น่าจะชนะอยู่แล้วแหละ ยิงไปครับ ปึ้งปึ้งเปิดมาถึงเนี่ย เราหักดาบศัตรูได้ด้วยนะ น่าจะใช่นะ มันเป็นตัวเนี้ย ตัวน้องแท้ง ตัวน้องแท้งเนี่ย ตัวนี้ควรที่จะมีทุกคน ถ้าเราจะเล่น PVP นะ แล้วก็ เปิดมาครับผม ชาวเทียใช้ skill อะไร ปึ๊บ น่าจะเป็น skill ulti นะ ก็จะได้รับโล่มาด้วยเนาะ แล้วก็ได้รับ buff ต่างๆด้วยตรงนี้ นี่เลย เพราะว่า buff เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ามันเป็น passive อยู่แล้วเนาะสำหรับ buff เวลาชาวเทียเนี่ยอยู่ในสถานะ แล้วแต่ว่าอยู่ภักดีหรือว่าชั่วร้ายนะครับ มันจะได้รับ buff ตามที่เป็นสถานะอยู่เนาะ อันนี้ติดหลับไปนะ คือเหมือนกับว่า damage เขาไม่พอด้วยแหละ เพราะว่ามีโคคิทัสไง <laughs> โคคิทัสมันค่อนข้างที่จะโกงนะครับ มันเป็นแท้งที่ถึกอะ แล้ว damage ตัวเนี้ยถ้าใส่ไม่รู้หัวสมองอะ จะตีเป็นเวทหรือว่ากายภาพไง ถ้าเป็นเวทผมว่าน่าจะใช้น้องหัวสมองได้นะ แต่ผมไม่รู้นะว่า PVP เนี้ยมันจำกัดตัวละครหรือเปล่า เขาเลยใช้ตัวละครแค่นี้เนาะ ดูทีมนี้เดี๋ยวแบบเป็นทีม full เลยอะ <laughs> เป็นทีมที่ full แบบ full จัดๆเลยอะ แต่ว่าทีมนี้ไม่ค่อย full เท่าไหร่ นี่ครับ กิ้งก่า โอ้โห ถือว่ากิ้งก่าก็พอที่จะมีแรงนะ ถ้าได้รับ buff จากน้องชาวเทียแล้ว แต่ชาวเทียอาจจะช้าไปหน่อย เพราะว่าชาวเทียเนี่ยต้องมาก่อนกิ้งก่าเนาะ แล้วก็ให้ชาวเทียเนี่ย buff กิ้งก่าก่อน แล้วกิ้งก่าค่อยตีนะครับ ถึงว่ามันจะดีกว่านี้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในส่วนของตัว <coughs> การใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เหมาะเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์นี้เนาะ ก่อนดำเนินการเนี่ย เพื่อนร่วมทีมจะได้รับ buff แบบสุ่มนะครับ ขออภัยด้วยครับ เจ็บคอ โอเค ก็จะได้รับ buff แบบสุ่มก็จะมี Attack Boost Defense Boost Effect Hit Boost นะครับ Effect Resistance นะครับ Boost แล้วก็เป็น Critical Hit Boost มันจะสุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เป็นเวลา1รอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าชาวเทียเนี่ยต้องไวกว่าตัวของกิ้งก่าตะเกียเลยเนาะ ก็จะใช้เซตนี้ที่มันเหมาะนะครับ หรือว่า จะใช้เป็นเซตป้องกันก็ได้นะ ป้องกันก็จะลดความเสียหายลงนะ ก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบจะได้ยืนได้ถึกขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง แต่ว่าถ้าเราจะเอาแบบ ATK 15% คือตัวละครเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่มี damage มันจะเป็นการ buff นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะใส่เนี่ยมันใส่อันไหนอะ มันไม่มีอะไรเลยเนาะ <laughs> ถ้าเป็นจะเอาพลังโจมตีผมว่าไม่เหมาะนะครับ ถ้าเป็นอันเนี้ยจะเหมาะนะครับ มันได้ HP ด้วยนะครับ มันถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็มันจะแจก buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย หรือว่าจะใช้เป็นไอ้นี่ก็ได้ หลังจากใช้ทักษะใดๆก็ตามมีโอกาส 40% ที่จะลด cooldown ของทักษะปัจจุบันลง1นะครับ อันนี้ก็คือเราจะเน้นแบบว่าลด cooldown สักเล็กน้อย แต่ว่าโอกาสมัน 40% อะเนาะ ถ้าเราจะใช้ผมว่าอันนี้แหละ ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับไอตัวกงจักรสีม่วงนะครับ ถือว่าเป็นเซตที่ดีนะ แล้วเขาก็มีเป็นเซตแนะนำด้วยนะครับสำหรับตัวของชาวเทียนะ ก็จะเป็นเซตประมาณนี้เลย นี่ก็จะเป็นเซตลด cooldown นะครับ ใช่ไหมเซตนี้เซตดอกไม้เนาะ อันนี้มัน 20% เองอะแต่ว่าหน้าเว็บเป็น 40% เนาะแล้วก็จะเป็นเซตนี้นะครับที่จะแจก buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะผมมองว่า2เซตนี้ก็คือเหมาะมากๆนะครับส่วนตัวละครที่เล่นคู่กันเนี่ยแน่นอนครับผมมันจะเป็นตัวเวท เพื่อนๆจะใช้ตัวไหนก็ได้หรือว่าจะใช้ตัวของ อันเบโดนะครับอันเบโดแดงกับตัวของชาวเทียเล่นด้วยกันก็ได้นะแล้วก็อีก2ตัวเนี่ยผมมองว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้ในการเล่นนะ ก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น2ตัวนี้แต่ที่แน่ๆเนี่ยควรที่จะเป็นตัวเวทนะครับตัวเวทเนาะอาจจะเอาตัว ฮิลเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็ได้แล้วก็จะเอาตัวเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับเอามาเล่นเสริมกันเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับในส่วนของตัวชาวเทียตัวใหม่นะครับที่จะเข้ามา ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ต้องรอดูนะว่ามันจะมาเป็นตู้แบบไหนอาจจะเป็นตู้แหวนก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นตู้ที่เราจะต้องใช้ เพชรในการเปิดก็ได้นะครับถ้าถามว่ามันมีในตู้ปกติไหมเดี๋ยวดูให้นะครับ ปัจจุบันนะครับตัวละครของเซิร์ฟเราเนี่ยอาจจะไม่มีตัวนี้มาเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เพราะว่ามันจะมีแค่เพนกวินมาน่าจะเป็นตัวที่ผมมองว่าน่าจะใช้แหวนในการสุ่มได้นะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ เราว่าจะต้องใช้แหวนในการสุ่มนะถ้าเขาแบบไม่ใจร้ายเกินไปนะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยมันจะไม่มีในรูปของแบนเนอร์มา เนี่ยตรงแบนเนอร์ตัวเนี้ยผมไม่เห็นว่ามันมีมาในไทม์ไลน์เนาะก็อาจจะเป็นตัวที่เป็นการใช้แหวนนะครับผมเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกัน tier list ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับถ้าใครแบบจะแคป tier list ไปก็แคปไปได้นะผมเปิดให้ดูอาจจะเบลอๆหน่อยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัวของน้องเขาถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้ไม่น่าเกลียดแต่อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของการที่เราจะเล่นคู่กับตัวละครเวทเท่านั้นนะครับถ้าเราเล่นคู่กับกายภาพเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมแล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับโอเคไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ